ระบบขนส่งสาธารณะที่มันสะดวกสบายไม่ใช่แค่คนกรุงเทพ
ค่ะ
คนในต่างจังหวัดก็อยากจะได้เหมือนกัน
อืม
เรื่องนี้ต้องได้รับการสนับสนุนจากฝั่งนโยบายภายใต้รัฐบาลชุดใหม่นะคะ ก็เขามีการยื่นพรบขนส่งสาธารณะให้เข้าสู่สภาชื่อเต็มๆคือร่างพรบขนส่งทางบก แต่ปรากฏว่าปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาสภาปัดตก
อืม
เนี่ยแหละค่ะก็เลยทำให้ท้องถิ่นท้องที่ที่เคยจะมีความหวังว่าจะใช้พรบนี้เป็นเครื่องมือในการจัดการเดินรถสาธารณะในท้องถิ่นของตัวเองเพื่อความสะดวกปลอดภัยใกล้ตัวประชาชนเป็นเรื่องดับฝันไปค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าแม้ว่าจะมีการคว่ำร่างพรบขนส่งทางบกแต่ที่ขอนแก่นวันนี้อยากจะชวนไปดูตัวอย่างกันเพราะขอนแก่นเขาบอกไม่ยอมเหมือนกัน
ค่ะ
ภาคเอกชนหน่วยงานในท้องถิ่นเขาก็เลยเดินหน้าพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะในจังหวัดซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้ก็พัฒนากันมาแล้วระดับหนึ่งแต่ตอนนี้เขาบอกก็สู้ต่อตลอดเดือนกันยายนที่ผ่านมาค่ะขอนแก่นซิตี้บัสร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานขอนแก่นจัดกิจกรรมขอนแก่นไนท์บัสนะคะรองรับการให้บริการประชาชนทดลองใช้บริการในช่วงกลางคืนฟรีค่ะเป็นการส่งเสริมการขับขี่ปลอดภัยแล้วก็หวังจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจภาคการค้าการท่องเที่ยวกลางคืนในจังหวัดขอนแก่นสถานการณ์ตอนทดลองวิ่งฟรีกลางคืนเป็นอย่างไรทีมสื่อพลเมืองค่ะคุณกาญจนามัชเรศสำนักงานภูมิภาคอีสานจังหวัดขอนแก่นไปทดลองใช้บริการมาให้ชมค่ะ
อืม ค่ะ
พี่ฟักแฟงและคุณผู้ชมคะ ตอนนี้การอยู่บนขอนแก่นไนท์บัสค่ะ รถขนส่งสาธารณะที่เปิดให้บริการรับส่งฟรีในช่วงกลางคืน ฟรีซิตี้บัสรถบัสเที่ยวพิเศษที่ให้บริการฟรีตั้งแต่ 3 ทุ่มถึงตี 1ตลอดเดือนกันยายน กับเส้นทางในตัวเมืองขอนแก่น เพื่ออำนวยความสะดวกสบาย ปลอดภัย และร่วมสร้างคุณภาพชีวิตให้กับชาวขอนแก่นและผู้มาเยือนค่ะ
ก็ดีนะคะ สะดวกดีค่ะ เพราะว่าเวลาขับรถตอนกลางคืนบางทีมันก็อันตรายเนาะแต่ถ้าหากมีรถสาธารณะ ก็ดีอะค่ะ save ตัวเอง วันนี้ว่างก็เลยมานั่งแล้วก็กะว่าเดี๋ยวจะไป โต้รุ่งค่ะ เราก็จะดูตามจุดที่เขียนไว้ในเฟซบุ๊กอะค่ะ ก็จะมีร้านนม ก็จะ survey ก่อนว่ายังไง แล้วเดี๋ยวก็จะชวนลูกๆมาด้วย
ประโยชน์แน่นอนเพราะว่าไปด้วยกันใช่ไหมครับก็ลดใช้พลังงานใช่ไหมครับถูกไหมลดใช้พลังงานแล้วแถมยังช่วยเศรษฐกิจด้วยเผื่อนักท่องเที่ยวมาเงี้ยตอนกลางคืนไม่มี อะไรเลยแท็กซี่ก็แพงกว่าอันนี้เป็นทางเลือกที่ถูกกว่าใช่ไหมครับแล้วก็แน่นอนสิ่งแวดล้อมก็เขาเรียกว่าปลอดภัยขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคิดว่าเป็นแนวทางที่ดีมากๆที่เปิดแบบนี้ขึ้นมานะครับ
ขอนแก่นไนท์บัสนอกจากความสะดวกสบาย ปลอดภัยในช่วงกลางคืนแล้ว ยังเป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจทำให้ธุรกิจกลางคืน อย่างร้านนมร้านอาหารสตรีทฟู้ดและธุรกิจอย่างอื่นที่เปิดในช่วงดึก ได้กลับมาครึกครื้นในยามค่ำคืนอีกครั้งค่ะ
แน่นอนนะคะบรรยากาศช่วงกลางคืนแบบนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าผู้โดยสารอาจจะไม่ได้หนาแน่นมากนักแม้ว่าตอนกลางวันก็เปิดให้บริการจะมีคนในเมืองขอนแก่นก็มาใช้บริการการขึ้นเครื่องแล้วก็เดินทางไปตลาดต่างๆก็ถือว่าเป็นการสัญจรที่ทำให้เกิดความสะดวกมากยิ่งขึ้นแต่ปรากฏว่าพอเปิดให้บริการในช่วงเวลากลางคืนเนี่ยในช่วง30วันที่ผ่านมาสิ้นสุดไปเมื่อวันที่30กันยายนเนี่ยนะคะพอไปดูสถิติแล้วพบว่ามีคนมาใช้บริการรวมๆ717คนค่ะผู้โดยสารสูงสุดก็คือ54คนนะคะในช่วงคืนวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์ผู้โดยสารถ้าเกิดว่ามาดูเฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ประมาณ30คนต่อคืนอาจจะเป็นจำนวนไม่มากนักแต่รถคันนี้ช่วงกลางวันก็ยังคงวิ่งรับส่งประชาชนในช่วงเวลาปกตินะคะก็คือช่วงเช้าตั้งแต่
ใช่ค่ะ
7:15 น.ไปจนถึง 6 โมงเย็นค่ะ 6:15 น.ค่าโดยสารเนี่ยเขาจะเก็บสำหรับเด็ก10 บาทผู้ใหญ่15 บาทรถคันนี้จะวิ่งในเขตเทศบาลนครขอนแก่นค่ะ
ค่ะก็ถือว่าทดลองวิ่งกลางคืนฟรีแต่วิ่งกลางวันเวลาปกติก็ยังเก็บในราคาเด็ก10
ค่ะ
บาทผู้ใหญ่15 บาทนะคะเพื่อให้สามารถที่จะขับเคลื่อนโครงการต่อไปได้การให้บริการระบบขนส่งสาธารณะในต่างจังหวัดเนี่ยคุณผู้ชมเป็นโจทย์นะคะเพราะวันนี้ยังมีไม่เพียงพอต่อความต้องการในการใช้บริการแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่ครอบคลุมพื้นที่มีตัวเลือกในการใช้บริการน้อยค่ะสำหรับต่างจังหวัดทั้งรูปแบบจำนวนรถแล้วก็ความถี่ของการให้บริการเมื่อคนใช้บริการน้อยแน่นอนต้นทุนของผู้ประกอบการสูงก็ส่งผลให้เดี๋ยวค่าบริการก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยมุมหนึ่งค่ะคุณสุภกรสิริสุนทรหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทบัสซิ่งทรานสิตจำกัดนะคะซึ่งให้บริการรถในจังหวัดขอนแก่นแล้วก็ททท.ขอนแก่นก็เลยจับมือกันทดลองทำภาพที่คุณผู้ชมเห็นที่น้องการไปทดลองนั่งเนี่ยขอนแก่นไนท์บัสในช่วงกลางคืนคืออยากจะจูงใจให้คนรู้จักให้คนได้เห็นว่าการมีระบบขนส่งสาธารณะก็สามารถช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของเมืองและอำนวยความสะดวกคนในเมืองค่ะ
อืม ค่ะ อืม
ก็ จริงๆจุดเริ่มต้นก็คือว่า ตั้งแต่หลังโควิดมาครับธุรกิจนะครับในขอนแก่นเนี่ยมันก็หลายๆอย่างก็ซบเซานะครับอย่างเช่น พวกร้านอาหารสถานบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทางททท.เองก็เลยมีไอเดียนะครับว่า อยากจะทำแคมเปญในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับว่าทำยังไงให้คนที่มาท่องเที่ยวขอนแก่นเนี่ยครับนอกจากท่องเที่ยวตอนกลางวันแล้วเนี่ยเขาได้ ท่องเที่ยวรู้จักกับ พื้นที่ที่น่าสนใจในช่วงเวลากลางคืนด้วยการที่มีขนส่งสาธารณะที่ทำให้เขาเดินทางได้สะดวกเนี่ยก็น่าจะช่วย ดึงดูดนะครับจูงใจให้คนเนี่ยอยากออกมาเดินทางท่องเที่ยวโดยเฉพาะในช่วงกลางคืนมากขึ้นนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เป็นเหมือนผลพลอยได้หรือเป็นกุศโลบายก็จะเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับการที่เราเดินทางมาเที่ยวในตอนกลางคืนหลายๆครั้งก็จะมีเรื่องของการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับถ้าเกิดว่าเรามีขนส่งสาธารณะที่ดีในการที่จะให้บริการนะครับแล้วก็ในค่าบริการที่ คนส่วนใหญ่สามารถเข้าถึงได้เนี่ยก็น่าจะช่วยให้คนอยากจะออกมาเดินทางท่องเที่ยวมากขึ้น รวมถึงว่า ทางเลือกในการเดินทางอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแท็กซี่หรือว่ารถรับจ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ สำหรับบางคนก็จะรู้สึกว่าค่าโดยสารมันก็ค่อนข้างสูงนะครับตัว Night Bus เองที่เราทำขึ้นมาเนี่ยก็เป็นเหมือนโครงการทดลองนะครับว่าในช่วง1เดือนที่เราให้บริการเนี่ยครับคนขอนแก่นนักท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยให้การตอบรับเป็นยังไงนะครับก็หวังว่าพวกเราจะได้บริการนะครับนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวขอนแก่นต่อไปในอนาคตครับ
แน่นอนถ้าเกิดว่าการเดินทางที่สะดวกสบายนักท่องเที่ยวก็จะถือว่าเป็นตัวเลือกที่อยากจะเดินทางไปเที่ยวกับเขาเหมือนกันนะคะเพราะว่าไม่ต้องคิดว่าไปถึงแล้วจะเดินทางแบบไหนขอเสียงของชาวขอนแก่นเวลาไปถึงเนี่ยปกติเดินทางยังไงกัน
โอ้โห
ส่วนใหญ่หลายคนบอกว่าต้องมีรถนะถ้าเกิดว่ากลับไปแต่ละทีเพราะว่ามีข้อมูลนะคะของดร.สุเมธองค์กิติกุลจากสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือว่า
ค่ะ
TDRI ที่วิเคราะห์นะคะว่าเส้นทางขนส่งสาธารณะในจังหวัดขอนแก่นเนี่ยจริงๆแล้วเป็นพื้นที่ที่มีตำบลเป็นจำนวนมาก
อืม
แต่ไม่มีระบบขนส่งสาธารณะเลยคุณผู้ชมลองดูภาพนะคะภาพสีเทาเนี่ยก็คือพื้นที่ที่เป็นส่วนของขอนแก่นแต่ว่าพอเป็นเส้นทางที่เป็นในเมืองซึ่งเป็นเมืองส่วนใหญ่ของจังหวัดขอนแก่นเนี่ยก็กลับมีรถที่เดินรถแล้วก็ให้บริการประมาณแค่ 1-2 เส้นทางเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะคือในเมืองมีแต่เส้นทางมันก็น้อยเนี่ยนะคะคุณผู้ชมแต่ว่านอกเมืองก็จะไม่ค่อยมีการเดินรถคือมีเส้นทางแต่รถไม่ค่อยเดิน
น้อย ค่ะ
อีกมุมหนึ่งนะคะเว็บไซต์ Think Move Forward ระบุว่าปี 64 คุณผู้ชมเส้นทางเดินรถโดยสารประจำภายในเมืองในเขตเทศบาลทั่วเมืองทั่วประเทศเนี่ยมีเพียง 458 เส้นทางเท่านั้นนะคะในขณะที่รถในเขตกรุงเทพและปริมณฑลของขสมก.มี 397 เส้นทางคือกรุงเทพมีมากกว่าต่างจังหวัดเขารวมๆกันในเขตเทศบาลอันนี้ก็เลยเป็นโจทย์หนึ่งมันก็ไม่แปลกใจอะค่ะหลายคนที่แฟงเองเป็นเด็กต่างจังหวัดเด็กโคราชเข้ามาเราก็สนใจว่าเอ๊ะทำไมกทมถึงเดินทางสะดวกอยู่จังหวัดเดียว
ค่ะ คนทั้งประเทศก็มาอยู่กรุงเทพมหานคร ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นมันอาจจะเป็นคำตอบได้แต่ก็ถามว่าแล้วคนที่อยู่ต่างจังหวัดไม่มีโอกาสเข้าถึงการเดินทางที่สะดวกแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการเดินทางที่ไม่สูงมากนักได้บ้างหรือเปล่า
อยากมีบ้าง อยากมีบ้างอยากให้ครอบคลุมแล้วไม่ใช่เฉพาะตัวเมืองนะอย่างขอนแก่นตอนนี้เขาก็ทำแค่ตัวเมืองอยากให้กระจายไปถึงนอกเมืองแต่นั่นแหละค่ะมันก็ต้องมีการคำนวณว่าจำนวนผู้
ค่ะ ค่ะ
ใช้บริการจะมากเพียงพอไหมคือถ้าให้เอกชนเขาก็ต้องคำนวณความคุ้มทุนแต่ถ้าให้เป็นหน้าที่ของรัฐท้องถิ่นอันนี้คุยกันอีกเรื่องหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
อาจจะไม่ต้องคุ้มทุนอาจจะเป็นสวัสดิการของพื้นที่แก้ไขข้อมูลให้คุณผู้ชมนิดนึงนะคะต้องขออภัยในความผิดพลาดเมื่อสักครู่น้องกาญจนาทักแชทมาบอกว่าค่าโดยสารในขอนแก่นถ้าเด็ก15 บาท
ค่ะ
ผู้ใหญ่เขาขอขึ้นเป็น20 บาท
อ๋อปรับขึ้นนิดนึงแต่ก็เพื่อความอยู่รอดของภาคเอกชนที่มาดูแลการเดินทางของประชาชนต่อไปถ้าสามารถทำงานร่วมกับพื้นถิ่นท้องถิ่นได้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีและค่าใช้จ่ายก็น่าจะถูกลงไปกว่านี้ด้วยนะคะทั้งหมดนี้ก็คืออนาคตประเทศไทยวันนี้นะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานสวัสดีค่ะ
นิดนึง ค่ะ สวัสดีค่ะ